ผู้หญิงคนหนึ่งลื่นล้มในห้องน้ำของร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่งในกรุงเทพใครจะไปคิดว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันนี้จะเปลี่ยนชีวิตของพนักงานเสิร์ฟธรรมดาคนหนึ่งไปตลอดกาล หากคุณกำลังคิดว่าเรื่องนี้เป็นแค่เรื่องโชคดีธรรมดาคุณคิดผิด เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นมันทั้งน่าตกใจและน่าทึ่ง เช้านั้นเวลาเพียงแค่7 โมงอากาศกำลังสดชื่นในย่านจตุจักรนายปกรณ์พนักงานเสิร์ฟวัย 29 ปีที่มีรอยยิ้มติดหน้าและจิตใจอบอ้อมอารีกำลังเตรียมร้านเล็กๆที่เขาทำงานประจำมาเกือบ3 ปี ร้านแห่งนี้อาจไม่ได้ใหญ่โตไม่มีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนร้านอื่นๆ แต่สำหรับปกรณ์มันคือโลกทั้งใบเพราะมันคือที่เดียวที่ให้โอกาสเขาทำงานหาเลี้ยงแม่ที่ป่วยติดเตียงอยู่บ้าน ทุกวันเขาตื่นตี 5เดินทางด้วยรถเมล์สายเดิมนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์คนเดิมเพื่อให้ทันเปิดร้าน แล้ววันนั้นวันธรรมดาวันหนึ่งก็กลับไม่ธรรมดาอีกต่อไป หญิงวัยกลางคนท่าทางภูมิฐานเดินเข้ามาที่ร้านเพียงลำพังเธอสั่งอาหารธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษ แต่ระหว่างที่เดินไปเข้าห้องน้ำเธอกลับลื่นล้มเสียงลั่นอย่างแรงทำให้ทั้งร้านหันขวับ ทุกคนเหมือนหยุดนิ่งมีแต่ปกรณ์เท่านั้นที่รีบวิ่งไปหาเธอทันที เขาประคองเธอขึ้นด้วยมือที่สั่นเล็กน้อยสายตาเต็มไปด้วยความเป็นห่วงรีบหาผ้าเย็นประคบเขาไม่ได้รู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร เขาไม่รู้ว่าเธอคือเจ้าของเครือร้านอาหารชื่อดังที่มีสาขาทั่วประเทศเขาไม่รู้ว่าเธอกำลังมองหาคนจริงใจที่จะมาร่วมขยายสาขาใหม่ของเธอ คุณอาจคิดว่าเธอคงแค่ขอบคุณและจากไป แต่เปล่าเลย3 วันถัดมาชีวิตของปกรณ์ก็เปลี่ยนไปตลอดกาลเมื่อเขาได้รับโทรศัพท์สายหนึ่ง ที่ทำให้เขานิ่งงันไปนานหลายวินาที เขากำลังจะได้รู้ว่าการเลือกทำสิ่งถูกต้องแม้ไม่มีใครเห็นบางทีมันอาจนำพาโอกาสยิ่งใหญ่กว่าที่เขาคาดคิด ก่อนที่เราจะไปต่อลองถามตัวเองดูว่า ถ้าวันนี้คุณช่วยใครบางคนไว้โดยไม่หวังอะไรเลยแล้ววันหนึ่งเขากลับกลายเป็นคนที่เปลี่ยนชีวิตคุณคุณจะรู้สึกยังไง หายใจให้ลึกเพราะสิ่งที่คุณจะได้ฟังต่อจากนี้จะทำให้คุณเชื่อว่าบางทีโชคชะตาก็ซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กๆที่เราไม่ทันสังเกต ปกรณ์โตมาในชุมชนเล็กๆย่านบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีบ้านของเขาเป็นบ้านไม้เก่าๆหลังคาสังกะสีที่ลั่นทุกครั้งเมื่อฝนตกพ่อของเขาเสียตั้งแต่ปกรณ์ยังอายุได้เพียง8 ขวบทำให้แม่ต้องเป็นทั้งเสาหลักและเสาหลังของบ้าน แม่ของปกรณ์เป็นคนขายขนมไทยเธอมีฝีมือทำข้าวเหนียวมะม่วงที่ลูกค้าติดใจแต่เพราะรายได้ไม่มากพวกเขาจึงต้องประหยัดทุกอย่างแม้แต่ไฟฟ้าบางครั้งก็ถูกตัด ปกรณ์จำได้ดีว่าตอนเด็กเขามักจะนั่งอยู่ข้างๆแม่ตอนทำขนมช่วยปั้นช่วยแพ็คแม้จะง่วงแค่ไหนก็ตามเขามักพูดติดปากกับแม่เสมอว่าเดี๋ยวโตขึ้นผมจะหาเงินเยอะๆให้แม่พัก เขาเป็นเด็กเงียบขยันและมีจิตใจอบอ้อมอารีครูที่โรงเรียนยังเคยพูดว่าถ้าสังคมมีเด็กแบบปกรณ์อีกสัก100 คนประเทศชาติจะไปไกลมาก แต่โชคชะตาไม่เคยอ่อนโยนกับเขานัก เมื่อเขาเรียนจบมัธยมปลายเขาไม่ได้มีโอกาสเข้ามหาวิทยาลัยเพราะแม่เริ่มป่วยเป็นโรคเบาหวานและมีภาวะแทรกซ้อน ทำให้เขาต้องออกมาหางานทำทันทีและนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเป็น พนักงานเสิร์ฟที่ร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่งในกรุงเทพ งานนี้อาจไม่ได้ดูหรูหราแต่สำหรับปกรณ์มันคือความภาคภูมิใจ เพราะมันทำให้เขาเลี้ยงดูแม่ได้แม้จะเป็นแค่ค่าเช่าห้องค่าอาหารค่ายาแต่ทุกบาททุกสตางค์ล้วนมาจากน้ำพักน้ำแรงของเขาเอง เขาไม่ได้มีความฝันใหญ่โตไม่ได้อยากเป็นนักธุรกิจ หรือเศรษฐีพันล้านเขาแค่หวังว่าแม่จะมีความสุข และวันหนึ่ง เขาจะพาแม่ไปนั่งกินข้าวในร้านหรูที่เธอไม่เคยกล้าเข้า ใครจะไปรู้ว่าชะตาชีวิตที่เคยเรียบง่ายของเขากำลังจะถูกพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือจากการตัดสินใจเล็กๆเพียงครั้งเดียว และจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดก็คือรอยยิ้มและน้ำใจเล็กๆที่เขามอบให้คนแปลกหน้า แม้ปกรณ์จะมีใจสู้และจิตใจงดงามเพียงใดแต่ชีวิตของเขาไม่เคยง่ายเลย งานพนักงานเสิร์ฟไม่ใช่งานที่ใครๆก็ใฝ่ฝันมันเหนื่อยหนัก และต้องรับมือกับลูกค้าทุกประเภทบางวันเขาต้องยืนตลอด 8 ชั่วโมงบางวันฝนตกหนักจนไม่มีลูกค้าเขาจึงไม่มีทิปไม่มีรายได้เพิ่ม แต่สิ่งที่หนักที่สุดไม่ใช่งานแต่คือ หัวใจที่แบกภาระทั้งบ้านไว้เพียงลำพัง แม่ของปกรณ์เริ่มมีอาการทรุดลงเรื่อยๆ ต้องนอนติดเตียงทำให้เขาต้องรีบกลับบ้านทุกเย็น เพื่อดูแลแม่บางครั้งยังต้องอุ้มแม่ไปโรงพยาบาลคนเดียว เพราะไม่มีญาติพี่น้องที่พอจะช่วยได้ ในเวลาที่เพื่อนรุ่นเดียวกันไปเรียนต่อเที่ยวเล่นหรือถ่ายรูปลงโซเชียลปกรณ์กลับนั่งอยู่หน้าห้องพยาบาลคอยรอผลตรวจคอยคุยกับหมอเรื่องยาที่แพงขึ้นทุกเดือน เขาเคยถามตัวเองว่าจะต้องเหนื่อยไปถึงเมื่อไหร่ แต่มองหน้าแม่ทีไรเขาก็รู้ว่าคำตอบไม่สำคัญเท่ากับ เขายังยืนอยู่ตรงนี้เพื่อแม่ได้หรือไม่ ทุกเช้าเวลา5 โมงเขาจะลุกขึ้นจากที่นอนบางๆบนพื้นห้องเช็ดตัวให้แม่ทำอาหารวางไว้แล้ว รีบออกไปทำงานไม่มีวันไหนที่เขาไม่รู้สึกเหนื่อยแต่ก็ไม่มีวันไหนที่เขาลืมหัวใจของตัวเอง บางครั้งเขาถูกลูกค้าต่อว่าบางครั้งเพื่อนร่วมงานแอบใส่ร้าย แต่เขาก็ไม่เคยตอบโต้อย่างรุนแรง หลายคนในร้านแอบนินทาว่าเขาโลกสวย เกินไปแต่ปกรณ์ไม่เคยโกรธเพราะเขารู้ว่า สิ่งที่เราทำมันจะย้อนกลับมาหาเราในแบบที่เราไม่คาดคิดเสมอ เขาไม่มีเงินเก็บไม่มีประวัติการศึกษาโดดเด่น ไม่มีคนคอยหนุนหลัง แต่สิ่งที่เขามีคือความอดทนและหัวใจที่ยังเชื่อในความดี และสิ่งนั้นเองคือสิ่งที่จะเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตเขา เพราะในโลกที่เรามองว่าเต็มไปด้วยการแข่งขัน และความเห็นแก่ตัวบางครั้งแค่คนธรรมดาที่ไม่ยอมยอยักษ์ไม้เอกออ่างทอทหารไม้โทออ่างก็สามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้ หลังจากเหตุการณ์ที่หญิงแปลกหน้าลื่นล้มในห้องน้ำและปกรณ์เป็นคนแรกที่รีบเข้าไปช่วยไม่มีใครในร้านรู้ว่าเธอคือคุณหญิงพันนีวัย 54 ปีเจ้าของเครือร้านอาหารหรูที่มีสาขากว่า 30 แห่งทั่วประเทศ ในสายตาของทุกคนเธอเป็นเพียงลูกค้าธรรมดาแต่ในหัวใจของปกรณ์เขาแค่มองเห็น คนที่ล้มเจ็บ และต้องการความช่วยเหลือทันที หลังจากเขาช่วยพยุงเธอเช็ดแขนเช็ดขา และคอยดูแลไม่ห่างเขาก็ไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทนเลยแม้แต่น้อย แต่ท่ามกลางอาการเจ็บเธอเห็น แววตาที่แท้จริงของคนคนหนึ่ง วันถัดมาปกรณ์กำลังเก็บโต๊ะหลังร้านเสียงโทรศัพท์เครื่องเก่าดังขึ้น พร้อมเสียงจากปลายสายที่ทำให้เขานิ่งไปทันที สวัสดีค่ะคุณปกรณ์ใช่ไหมคะดิฉัน คือคุณพันนีที่คุณช่วยในวันก่อน ปกรณ์ถึงกับยืนนิ่งไม่รู้ว่าควรตอบอย่างไร หญิงคนนั้นกล่าวต่อว่าเธอประทับใจในความใส่ใจ และอยากพูดคุยเพิ่มเติมเกี่ยวกับโอกาสบางอย่าง วันนั้นปกรณ์ตัดสินใจเดินทางไปตามนัดเขานั่งอยู่ในร้านอาหารหรูแห่งหนึ่ง ที่เขาไม่เคยกล้าก้าวเข้าไปในชีวิตมาก่อน คุณพนีพูดกับเขาว่า คุณอาจไม่รู้แต่ฉันกำลังหาคนที่มีหัวใจจริงจังมาร่วมขยายกิจการและคุณทำให้ฉันเชื่อว่าคุณคือคนที่ฉันมองหา ปกรณ์ไม่เข้าใจในตอนแรกเขาคิดว่าเธอพูดผิดคนหรืออาจแค่พูดเพื่อขอบคุณ แต่เธอกลับยื่นซองบางอย่างให้เขาภายในมีรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการร้านอาหารใหม่ ที่เขาจะได้เข้าร่วมอบรมฝึกบริหารและอาจได้เป็นหุ้นส่วนในอนาคต คุณพนีบอกว่าฉันให้โอกาสนี้ไม่ใช่เพราะคุณเรียนจบจากมหาวิทยาลัยไหน แต่เพราะคุณเรียนรู้หัวใจมนุษย์มาดีที่สุดแล้ว สำหรับปกรณ์มันคือครั้งแรกในชีวิตที่มีคนมองเห็นคุณค่าของเขา โดยไม่สนใจว่าเขามาจากที่ไหนหรือเคยลำบากแค่ไหน และในที่สุดเขาก็เริ่มเชื่อว่าชีวิตเขาอาจเปลี่ยนไปจริงๆ แต่เขายังไม่รู้เลยว่าเส้นทางข้างหน้านั้นจะไม่ง่ายเหมือนในฝัน หลังจากได้รับข้อเสนอจากคุณพันนีปกรณ์กลับบ้านในคืนนั้น ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยคำถามเขานั่งอยู่ข้างเตียงแม่มองใบหน้าที่หลับไหลของผู้หญิงที่เขารักที่สุดในโลก และคิดอยู่ในใจว่า ถ้าเขายอมรับโอกาสนี้มันจะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาได้จริงหรือไม่ ข้อเสนอของคุณพันนีไม่ใช่แค่การฝึกงาน หรือทดลองเขาจะต้องลาออกจากร้านที่เขาทำมานาน และเข้าโปรแกรมอบรมเข้มข้นเป็นเวลาหลายเดือน แปลว่าเขาจะไม่มีรายได้ประจำในช่วงนั้น เขาจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อข้าวซื้อยาให้แม่ เขาจะทิ้งแม่ไว้คนเดียวได้อย่างไรในเมื่อเธอเริ่มลุกเองไม่ได้ แม้โอกาสจะดูยิ่งใหญ่แต่ความกลัวก็แทรกเข้ามาในหัวใจของเขาทุกวินาที คืนหนึ่งเขาเอ่ยปากเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟัง แม่เงียบไปนานก่อนจะยิ้มอ่อนและพูดว่า ลูกช่วยแม่มาทั้งชีวิตแล้วถึงเวลาที่แม่อยากให้ลูกได้ช่วยตัวเองบ้าง คำนั้นเปลี่ยนทุกอย่างในใจปกรณ์เขาเริ่มมองไม่ใช่แค่ในสิ่งที่เขาจะเสียแต่ในสิ่งที่เขาจะได้หากกล้าก้าวไปข้างหน้า และในเช้าวันรุ่งขึ้นเขาก็ตัดสินใจเดินไปหาผู้จัดการร้านบอกลาอย่างสุภาพ พร้อมกับกล่าวขอบคุณสำหรับทุกโอกาสที่ผ่านมา บางคนในร้านหัวเราะเยาะบอกว่าเขาฝันเฟื่องบางคนก็มองเขาด้วยความสงสาร แต่ปกรณ์ไม่สนใจ เพราะเขารู้ว่าบางครั้งการเดินจากพื้นที่ปลอดภัย คือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลง เขาเลือกเชื่อในตัวเอง และที่สำคัญเขาเลือกเชื่อในความดีที่เขาสร้างมาตลอดชีวิต แต่เขายังไม่รู้ว่าเส้นทางใหม่นี้จะพาเขาไปสู่ช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในชีวิต ช่วงเวลาที่เขาเกือบยอมแพ้และเกือบเสียทุกอย่างที่มี แม้ปกรณ์จะเริ่มต้นเส้นทางใหม่ ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมแต่โลกของธุรกิจกลับโหดร้ายและซับซ้อนกว่าที่เขาคาดไว้ ในช่วงแรกของการอบรมปกรณ์ต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งระบบบริหารคนที่มีประสบการณ์มากกว่า และเพื่อนร่วมรุ่นที่บางคนดูแคลนเขา เพราะเขาไม่มีวุฒิไม่มีโปรไฟล์หรูไม่มีอะไรเลย นอกจากแรงใจ หลายครั้งเขาถูกตำหนิในที่ประชุมเสนอไอเดียแล้ว ไม่มีใครฟังต้องทำงานเกินเวลาโดยไม่ได้พัก และกลับบ้านมาดูแลแม่จนดึกดื่น คืนหนึ่งแม่ของเขาเกิดอาการช็อกต้องเข้าโรงพยาบาลด่วน ปกรณ์วิ่งจากศูนย์อบรมมายังโรงพยาบาลกลางดึกเหงื่อท่วมตัวน้ำตาเอ่อเบ้าเขายืนอยู่หน้าห้องฉุกเฉินคนเดียว ไม่มีใครให้โทรหา ไม่มีใครให้ขอคำปรึกษา เขารู้สึกเหมือนทุกอย่างพังทลายลงพร้อมกัน สิ่งที่เขาเชื่อสิ่งที่เขาหวังสิ่งที่เขาลงแรงมาเหมือนจะกลายเป็นศูนย์ เขานั่งกุมหัวอยู่ริมทางเดินโรงพยาบาลถามตัวเองว่า หรือเราคิดผิดที่กล้าฝัน เขาเริ่มไม่แน่ใจว่าความดีเพียงอย่างเดียวจะพาเขาไปถึงฝั่งได้หรือไม่ เขาเริ่มตั้งคำถามว่า คนอย่างเราจะมีวันประสบความสำเร็จได้จริงหรือ เสียงเครื่องช่วยหายใจในห้องถัดไปดังเป็นจังหวะบีบหัวใจเขาทุกวินาที เขาจำไม่ได้ว่าร้องไห้ไปกี่ครั้งในคืนนั้น แต่ที่เขาจำได้แม่นคือสิ่งที่แม่พูดกับเขาเบาๆในตอนที่เธอฟื้นขึ้นมา แม่ไม่ต้องการให้ลูกเสียสละเพื่อแม่จนหมดตัว แม่อยากเห็นลูกยิ้มอย่างภูมิใจสักครั้งในชีวิตแค่นั้นพอแล้ว คำพูดนั้นเป็นเหมือนแสงเล็กๆท่ามกลางความมืดสนิท แสงที่ทำให้เขาตัดสินใจว่าต่อให้โลกนี้จะไม่ยุติธรรมกับเขาเขาก็จะไม่ยอมแพ้ เพราะเขารู้แล้วว่า การยอมแพ้ไม่ใช่ทางเลือกของคนที่เดินมาถึงขนาดนี้แล้ว หลังจากค่ำคืนที่เหมือนทุกอย่างกำลังจะพังปกรณ์ตื่นขึ้นในเช้าวันถัดมาด้วยหัวใจที่หนักอึ้งแต่แววตาของเขากลับเปลี่ยนไป ไม่ใช่เพราะทุกอย่างดีขึ้นในทันที แต่เพราะเขารู้แล้วว่าไม่มีใครจะช่วยเขาได้ถ้าเขาไม่ช่วยตัวเองก่อน วันนั้นเขากลับไปยังศูนย์อบรม พร้อมกับเอกสารทางการแพทย์ของแม่ ในกระเป๋าเสื้อและใบหน้าที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เมื่อคุณพนีเห็นเขาเธอยิ้มเบาๆแล้วพูดว่า ฉันนึกว่าคุณจะไม่กลับมาแล้ว ปกรณ์ตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ถ้าผมถอยวันนี้ผมจะไม่มีทางให้อภัยตัวเองไปตลอดชีวิต จากวันนั้นเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองในทุกด้าน เขาเริ่มตื่นเช้ากว่าเดิมกลับบ้านดึกกว่าเดิม ใช้เวลาอ่านหนังสือธุรกิจตอนที่คนอื่นพัก ใช้เวลาหลังเลิกอบรมซักถามคนที่มีประสบการณ์ ทุกงานที่ได้รับเขาทำเหมือนมันคือโอกาสสุดท้าย ทุกปัญหาที่เจอเขาเรียนรู้แก้ไขไม่อายที่จะยอมรับความผิดพลาด แม้บางครั้งเขาจะยังถูกสบประมาทถูกเปรียบเทียบถูกกดดัน แต่เขาไม่เคยโต้กลับด้วยความโกรธเขาตอบกลับด้วยผลงาน ผ่านไปหลายเดือนเสียงวิจารณ์เริ่มเงียบลง ใบหน้าของเขาที่เคยถูกมองข้ามกลับกลายเป็นคนที่คนอื่นหันมาฟังเวลาพูด เขาเริ่มได้รับมอบหมายโปรเจกต์จริงๆให้ลองบริหารร้านเล็กๆหนึ่งสาขาในเครือเป็นเหมือนสนามทดลอง และเขาก็ทำได้ ยอดขายขึ้นกำไรเพิ่มลูกค้ากลับมาซ้ำ และพนักงานรักในวิธีบริหารของเขา จากพนักงานเสิร์ฟธรรมดาสู่ผู้จัดการร้าน จากชายที่ไม่มีอนาคตกลายเป็นความหวังของคนทั้งทีม และในวันหนึ่งที่ไม่มีใครคาดคิดคุณพนีกลับมาพูดประโยคหนึ่งกับเขาที่ทำให้เขานิ่งไปทั้งตัว ฉันอยากให้คุณลองดูร้านใหม่หนึ่งที่เรากำลังจะเปิด ในฐานะหุ้นส่วน ไม่ใช่พนักงานอีกต่อไป และนั่น คือจุดเปลี่ยนที่แท้จริง เพราะเบื้องหลังของคำว่า หุ้นส่วน นั้นมีอะไรรอเขาอยู่มากกว่าที่เขาจะจินตนาการได้ หลังจากคุณพันนีเสนอให้ปกรณ์เป็นหุ้นส่วนในร้านอาหารแห่งใหม่ เขารู้สึกเหมือนฝันไปเพราะเมื่อไม่กี่ปีก่อน เขายังล้างจานอยู่หลังร้านแต่วันนี้เขากลายเป็นคนที่ถูกเชิญเข้าห้องประชุมพร้อมแผนการขยายกิจการในมือ แต่สิ่งที่เขาไม่เคยรู้เลยคือเหตุผลที่คุณพันนีมองเห็นเขาแตกต่างจากคนอื่น เย็นวันหนึ่งหลังประชุมเสร็จคุณพันนีเชิญปกรณ์มานั่งคุยในห้องทำงานส่วนตัว เธอเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะเปิดอัลบั้มภาพเก่าๆที่เธอพกติดตัวตลอด เธอชี้ไปที่ภาพหนึ่งเป็นภาพชายหนุ่มผิวคล้ำในชุดพนักงานเสิร์ฟกำลังยิ้มกว้างกลางร้านอาหารเล็กๆในต่างจังหวัด ชายในภาพนี้คือพ่อของฉัน เธอพูดพร้อมน้ำตาคลอ เขาคือคนที่เริ่มจากศูนย์ ไม่มีใครเชื่อไม่มีใครให้โอกาสแต่เขาก็ทำทุกอย่างด้วยหัวใจเหมือนที่คุณทำ คุณพันนีเล่าว่าพ่อของเธอเคยถูกไล่ออกจากหลายที่เพราะความจนและการไม่มีการศึกษา แต่เขาไม่เคยหยุดทำดีไม่เคยหยุดพยายาม และนั่นคือแรงบันดาลใจที่ผลักดันให้เธอกลายเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่ง และประสบความสำเร็จในวันนี้ ตอนที่ฉันล้มในห้องน้ำและคุณเป็นคนเดียวที่วิ่งเข้ามาช่วยทั้งที่คนอื่น ทำเป็นไม่เห็น มันทำให้ฉันเห็นพ่ออยู่ในตัวคุณ คำพูดนั้นทำให้ปกรณ์น้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัว เขาไม่เคยรู้เลยว่าการกระทำเพียงเล็กน้อยในวันนั้นจะสะท้อนออกมาลึกถึงหัวใจของอีกคนได้ขนาดนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของธุรกิจ มันคือความเชื่อใจที่เกิดจากการมองเห็น คุณค่าของความดี โดยไม่ต้องใช้ใบปริญญาหรือชื่อเสียงใดๆ ปกรณ์ก้มศีรษะลงช้าๆแล้วพูดว่า ผมไม่รู้จะตอบแทนคุณยังไง แต่ผมสัญญาผมจะไม่ทำให้ความไว้ใจนี้สูญเปล่า และนั่น คือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเกินคำว่าเจ้านายลูกจ้าง แต่นี่ยังไม่ใช่จุดจบ เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปคือสิ่ง ที่ไม่มีใครคาดคิดแม้แต่ปกรณ์เองก็ไม่พร้อมจะรับมือ หลังจากได้รับโอกาสเป็นหุ้นส่วนปกรณ์ต้องเผชิญกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมร้านอาหารใหม่ ที่เขาจะดูแลนั้นมีความคาดหวังสูงมาก จากทีมงานและผู้บริหารหลายคนรวมถึงคุณพันนีที่ตั้งใจจะให้ร้านนี้เป็นต้นแบบของการขยายสาขาต่อไป แต่ความจริงกลับไม่ง่ายอย่างที่คิด ร้านใหม่ที่เขาต้องดูแลเป็นร้านที่มีมาตรฐานสูงลูกค้าทุกคนคาดหวังในสิ่งที่สมบูรณ์แบบ และปกรณ์เองก็รู้ดีว่า หากเขาล้มเหลวเขาจะไม่เพียงแต่ทำให้ตัวเองผิดหวังแต่ยังทำให้คุณพันนีและทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวเขาผิดหวังอีกด้วย ในช่วงแรกเขาเจอปัญหามากมาย ตั้งแต่การบริหารจัดการพนักงานที่บางคน ยังไม่เข้าใจวิธีการทำงานแบบมืออาชีพ การจัดการครัวที่มีการผลิตอาหารที่หลากหลาย และการตอบสนองความต้องการของลูกค้าผู้ที่มีมาตรฐานสูง ปกรณ์เหนื่อยจนแทบไม่อยากจะลุกขึ้นจากเตียงแต่เขาไม่เคยคิดที่จะยอมแพ้ เขาเริ่มใช้เวลาเพิ่มเติมกับทีมงานเพื่อสร้างความเข้าใจในการทำงานร่วมกันเขาทำความเข้าใจในรายละเอียดของเมนูแต่ละอย่างและปรับปรุงการบริการอย่างไม่หยุดยั้ง เดือนแล้วเดือนเล่าเขาเรียนรู้จากความผิดพลาดและปรับปรุงตัวเองจนทุกอย่างเริ่มลงตัว ยอดขายที่ลดลงในช่วงแรกเริ่มกลับมาฟื้นตัวและไม่เพียงแค่นั้น เขาได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าประจำที่กลับมาใช้บริการบ่อยขึ้น ความมุ่งมั่นความขยันและการไม่ยอมแพ้ของปกรณ์ทำให้ทุกคนในร้านเริ่มเห็นถึงความแตกต่าง เขาไม่ใช่แค่ผู้จัดการร้าน อีกต่อไปเขากลายเป็นหัวใจของร้าน ผู้ที่สามารถทำให้ทุกคนเห็นถึงความสำคัญของการทำงานเป็นทีม แต่สิ่งที่ทำให้เขาภาคภูมิใจที่สุดคือความพึงพอใจจากลูกค้าและคำชมจากคุณพันนีที่เริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเขาอย่างชัดเจน คุณประกรณ์เปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้ดีขึ้นอย่างน่าทึ่งฉันเห็นศักยภาพในตัวคุณมากขึ้นทุกวัน คำชมนี้เป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้ประกรณ์มั่นใจว่า เขากำลังก้าวไปในทางที่ถูกต้อง เขารู้ว่าเขายังต้องพัฒนาต่อไป และยังมีหลายสิ่งที่ต้องเรียนรู้แต่สิ่งหนึ่งที่เขามั่นใจคือ เขาจะไม่ยอมให้ความพยายามของเขาหยุดอยู่แค่ตรงนี้ ในช่วงเวลาที่ประกรณ์เริ่มรู้สึกถึงความสำเร็จในมือเขาก็ต้องเผชิญกับการทดสอบครั้งใหญ่ ที่ทำให้ทุกสิ่งที่เขาสร้างมาทั้งหมดเกือบจะพังทลาย คืนหนึ่งระหว่างที่เขากำลังนั่งตรวจสอบบัญชีร้าน คุณพนีเข้ามาหาเขาด้วยสีหน้าที่จริงจังและตึงเครียด ประกรณ์เราต้องคุยกันเรื่องใหญ่ เธอพูดเสียงเบาแต่ก็แฝงไปด้วยความกังวล ประกรณ์ลุกขึ้นมาจากโต๊ะอย่างรวดเร็วใจเต้นแรงเขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล คุณพันนีเริ่มบอกข่าวที่ไม่คาดฝันให้เขาฟัง มีบริษัทใหญ่ที่สนใจเข้าซื้อกิจการของเรา พวกเขามีข้อเสนอที่ดีมาก แต่มีเงื่อนไขบางอย่างที่เราไม่สามารถปฏิเสธได้ ข่าวนี้ทำให้ประกรณ์ตกใจเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีการตัดสินใจอย่างนี้เกิดขึ้น เขาเริ่มรู้สึกเหมือนทุกอย่างที่เขาทำมาอย่างหนักจะพังทลายลงในพริบตา การขายกิจการหมายถึงการสูญเสียทุกอย่างที่เขาเคยทำมาร้านที่เขารักพนักงานที่เขาห่วงใย และการทำงานหนักตลอดหลายเดือนจะกลายเป็นเพียงแค่เรื่องราวในอดีต คุณพนีพูดต่อว่า ถ้าคุณไม่เห็นด้วยเราจะต้องพิจารณาทางเลือกอื่น เพราะการขยายธุรกิจในลักษณะนี้อาจจะยากเกินไปสำหรับเรา ประกรณ์รู้สึกเหมือนเขากำลังถูกบีบให้เลือกในระหว่างการรักษาความฝันของตัวเองกับความเป็นจริงของธุรกิจ ในขณะที่เขากำลังตัดสินใจได้ว่า เขาจะทำอย่างไรเขาก็ได้รับการโทรศัพท์จากคุณพนีอีกครั้งในเช้าวันถัดมา ประกรณ์ฉันได้คำตอบจากบริษัทแล้ว พวกเขาจะไม่ยอมต่อรองกับเราอีก ข้อตกลงนี้เป็นโอกาสสุดท้าย ประกรณ์รู้ว่าเขาต้องตัดสินใจในเวลาที่สั้นเกินไปเขาจะเลือกต่อสู้ และรักษาความฝัน หรือยอมรับคำขอจากบริษัทใหญ่ที่มอบข้อเสนอที่ไม่อาจปฏิเสธ นี่คงเป็นคำถามสำคัญที่สุดในชีวิตของเขา หลังจากได้รับข่าวจากคุณพนีปกรณ์ต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิต เขานั่งอยู่ในห้องทำงานทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำมาเขานึกถึงการทำงานหนักในร้านทุกวันตลอดจนความพยายามที่จะทำให้ร้านนี้ประสบความสำเร็จความรักและความทุ่มเทที่เขามอบให้กับทุกคนในทีมความสัมพันธ์ที่เขาสร้างขึ้นกับลูกค้าทุกอย่างล้วนมีความหมายสำหรับเขามากกว่าเงินทองหรือชื่อเสียง แต่ตอนนี้เขากำลังจะต้องเลือก ถ้าเขายอมขายร้านให้กับบริษัทใหญ่เขาจะได้ผลประโยชน์ทางการเงินที่เขาไม่เคยคาดคิดแต่เขาก็รู้ดีว่า เขาจะสูญเสียทุกอย่างที่เขาทำมาในช่วงที่ผ่านมา เขาจะต้องทิ้งความฝันของเขาไว้เบื้องหลังและปล่อยให้ธุรกิจถูกควบคุมโดยมือของคนอื่น แต่ในขณะเดียวกันหากเขาตัดสินใจยืนหยัดเขาจะต้องรับมือกับความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ ธุรกิจที่ยังไม่มั่นคงอุปสรรคที่ยังรออยู่ข้างหน้าและความไม่แน่นอนที่อาจทำให้เขาต้องสูญเสียทุกอย่าง เขาคิดถึงแม่ของเขาเธอเป็นคนที่สอนให้เขาไม่ยอมแพ้ให้เชื่อในความดีและความมุ่งมั่น แม่จะภูมิใจในตัวเราหรือไม่ถ้าเราหยุดต่อสู้ตอนนี้คำถามนั้นก้องในหัวของเขา เขารู้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้มาจากการยอมรับข้อเสนอที่ง่ายหรือการขายทุกอย่างเพื่อเงิน ความสำเร็จที่แท้จริงมาจากการรักษาความฝันของตัวเองและยืนหยัดอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง ด้วยความคิดนั้นปกรณ์ตัดสินใจที่จะไม่ยอมแพ้เขาจะรักษาร้านนี้ไว้และจะทำให้มันเป็นสถานที่ที่ทุกคนสามารถภาคภูมิใจได้ เขาโทรกลับไปหาคุณพันนีและบอกว่า เราจะไม่ขายกิจการครับเราจะพยายามทำให้มันสำเร็จ การตัดสินใจนี้ไม่ง่ายเลยแต่เขารู้ว่าเขาทำในสิ่งที่ถูกต้อง การตัดสินใจของปกรณ์ที่จะยืนหยัดและไม่ยอมขายกิจการนั้น ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่น่าทึ่งแม้ว่าตอนแรกเขาจะรู้สึกกลัวและไม่มั่นใจในอนาคตแต่เขาก็ไม่เคยหยุดพยายาม ในช่วงหลายเดือนหลังจากนั้นเขาใช้เวลามากขึ้นในการปรับปรุงการบริการและการจัดการในร้านทุกแง่มุมเขาสร้างทีมงานที่มั่นคงสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับลูกค้าและทำการตลาดให้ร้านเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น ยอดขายค่อยๆเพิ่มขึ้นความรู้สึกของความสำเร็จเริ่มกลับมาในชีวิตของปกรณ์เขารู้สึกภูมิใจที่สามารถสร้างสิ่งที่มีความหมายได้จริงๆและที่สำคัญคือเขาได้เห็นการเติบโตของทีมงานที่เคยสงสัยในตัวเขา ในที่สุดร้านที่เขาดูแลก็กลายเป็นหนึ่งในร้านอาหาร ที่ได้รับความนิยมในพื้นที่และคำชมจากลูกค้าเริ่มเข้ามาอย่างต่อเนื่อง คุณพนีเองก็เห็นถึงความมุ่งมั่นและความสามารถของปกรณ์จึงยอมรับในตัดสินใจของเขาและเริ่มร่วมมือกันในโครงการขยายกิจการอย่างจริงจัง สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือเมื่อธุรกิจเริ่มเติบโตเขาไม่ได้ทำเพื่อเงินเพียงอย่างเดียวแต่เขาทำเพื่อผู้คนที่เขาห่วงใยและทำให้ร้านนี้กลายเป็นสถานที่ที่ทุกคนรู้สึกอบอุ่นเหมือนบ้าน การเติบโตของปกรณ์ไม่ใช่แค่เรื่องการเงินแต่เป็นการเติบโตในฐานะผู้นำคนที่สามารถสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองและคนรอบข้างได้ และไม่กี่ปีต่อมาเมื่อเขามองย้อนกลับไปยังวันแรกที่เขาเริ่มต้นเขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะมายืนอยู่ที่จุดนี้ ความสำเร็จที่เขาได้รับไม่ได้มาเพราะโชคชะตาแต่เพราะการไม่ยอมแพ้และการเชื่อมั่นในตัวเองแม้ในวันที่ดูเหมือนทุกอย่างจะพังทลาย และตอนนี้ปกรณ์ไม่ได้แค่มีร้านอาหารเขามีชีวิต ที่เต็มไปด้วยความหมายการมีกำลังใจ และแรงบันดาลใจที่จะเดินต่อไป เขาสามารถส่งต่อความฝันนี้ไปยังผู้คนที่เขารัก และสร้างแรงบันดาลใจ ให้กับคนอื่นๆ ที่อาจจะอยู่ในช่วงที่มืดมนที่สุดของชีวิตเหมือนที่เขาเคยเป็น การเดินทางของปกรณ์ไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อคนรอบข้าง ด้วยทุกคนที่เคยเห็นเขาเป็นเพียงพนักงานเสิร์ฟธรรมดากลับมองเห็นว่า เขาคือแรงบันดาลใจที่จะไม่ยอมแพ้ต่อความยากลำบาก การเดินทางนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการพัฒนาอาชีพ หรือธุรกิจแต่มันคือการพิสูจน์ว่าความฝันของเราไม่เคยสายเกินไปที่จะเริ่มใหม่ ปกรณ์ใช้บทเรียนจากชีวิตจริงในการสร้างความมั่นคงให้กับอนาคตของเขา และทำให้ตัวเองกลายเป็นตัวอย่างของความพยายามและความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้ ในตอนจบของเรื่องนี้เขายืนอยู่ในร้านของตัวเองยิ้มอย่างมั่นใจในสิ่งที่เขาได้ทำสำเร็จ ถ้าคุณชอบเรื่องราวของปกรณ์และอยากได้แรงบันดาลใจเพิ่มเติมจากเรื่องราวจริงๆ ที่จะช่วยให้คุณมีกำลังใจในการเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิตอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และแชร์เรื่องราวนี้กับเพื่อนๆของคุณ หากคุณต้องการฟังเรื่องราวเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเอาชนะอุปสรรค และการสร้างชีวิตใหม่ อย่าพลาดคลิปต่อไปในช่อง 5AM เรื่องราวชีวิต ที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวที่เปลี่ยนชีวิตอีกมากมาย ขอบคุณที่รับชมจนจบแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ